สวัสดีนะคะ ก็มีคลิป pick a card มาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่กำลังแอบชอบคุณอยู่เนาะ ใครที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ก็มีตัวเลือกมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 กองนะคะ นี่กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ แล้วก็กองสุดท้าย โอเค ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงตัวเองเนาะว่าใครนะคะ ที่แอบชอบคุณอยู่นะตอนนี้ ทำสมาธิได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 เนาะกองนี้ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีมังกร ราศีพิจิก ไม่ก็ ราศีมังกรนะคะ ขึ้นซ้ำเนาะมีเลข 10 เลข 27 เลข 24 นะคะ อาจจะเป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด หรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนคนนี้ที่เขาแอบชอบคุณอยู่อะ พลังงานของเขาได้ไพ่7ดาบนะคะ โอเค ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ <laughs> คนนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่แอบชอบคุณจริงๆนะ มีการแอบส่องแอบมองแอบดูคุณนะคะ อยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ค่อนข้างรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้เนาะ แล้วก็ลักษณะมันก็เลยทำได้แค่แอบชอบแอบสนใจนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะมีตัวจริงนะ แล้วก็ทุกครั้งที่เขาแบบว่ามาแอบส่องมาดูคุณอ่ะ เขาอาจจะต้องหนีจากตัวจริงอ่ะ เพื่อที่จะมาดูคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งตัวเขาเองเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างแบบมีไหวพริบอะค่ะนะ คนคนนี้เนาะ หรือณตอนนี้เขากำลังตัวเขาเองอาจจะกำลังหลีกหนีจากสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ที่มันไม่ค่อยโอเคกับเขาเท่าไหร่ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนนี้เขาเป็นใครนะคะ ที่เขาแอบชอบคุณเนาะ ได้4ไม้นะคะ ได้10ถ้วย ได้ Temperance ได้ The Star โอเค คนคนนี้ตัวเขาเองอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือว่าเป็นราศีธนูได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ขอโทษค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์เนาะ อาจจะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงได้เนาะ เป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะ หรือว่าตัวเขาเองกับคุณอาจจะมีการพูดคุยติดต่อกันในเรื่องงานเนาะ ส่วนใหญ่จะอาจจะผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย หรือตัวเขาเองอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารได้นะคะ คนคนนี้เนาะ ซึ่งแอนมองว่าตัวเขาคนเนี้ยน่าจะแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วเนาะ เพราะว่า4ไม้นะคะ มันขึ้นมากับ10ถ้วยเนาะ แต่ เขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณจริงๆเนาะแล้วก็เขามองว่าคุณน่ะค่อนข้างเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วแบบว่าค่อนข้างมีความสุขแล้วก็เวลาที่คุณกับเขามีการพูดคุยกันน่ะเขาค่อนข้าง happy นะคะแล้วก็เขาอะมองว่าตัวคุณน่ะเป็นอะไรที่พอได้พูดคุยหรือเวลามีปัญหาอะไรอะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าให้การแก้ปัญหาแบบได้ค่อนข้างดีอะนะคะสำหรับเขาเนาะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย คือค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณแต่ว่ามันก็เป็นได้ความสัมพันธ์ที่มันแค่แอบชอบอย่างเดียวจริงๆเนาะเพราะว่าเหมือนที่บอกตัวเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วคนคนนี้นะคะ แต่ก็สนใจนะแล้วก็อยากที่จะยังมีการพูดคุยแล้วก็อยากที่จะ balance คุณน่ะไว้ในชีวิตของเขาโดยที่แบบว่าได้แค่แอบชอบไปเรื่อยๆแค่นี้ก็ดีแล้วแบบเขาก็ยังไม่ได้ต้องการที่จะแบบมาเป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรประมาณเนี้ย เหมือนก็แอบชอบไปเพราะตัวเขาเองก็ค่อนข้างมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคงอยู่แล้วแต่การได้คุยกับคุณได้เจอกับคุณได้ติดต่อเรื่องงานหรืออะไรกับคุณตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบอบอุ่นรู้สึกแบบชอบคนนี้จังเลยแบบคนนี้เขาคุยแล้วแบบทำให้เขามีความสุขหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยในบางคนอาจจะเป็นคนที่ มีรอยสักได้นะคะแล้วก็ตัวเขาเองอะเป็นอะไรที่ชอบคุณจริงๆชอบคุณด้วยแบบ ชอบคุณด้วยใจจริงเนาะชอบแบบด้วยความที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนความชอบที่มันบริสุทธิ์อะไม่ได้อยากที่จะไปครอบครองอะไรตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวเขาเองชีวิตในบางคนตรงเนี้ยคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่อะตัวเขาเองอะอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าอาจจะมีการแบบกำลัง เขาเรียกว่าไงอะเหมือนมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรบางอย่างนะคะหรือในบางคนกำลังแบบแฟนอาจจะตั้งท้องก็ได้เนาะถ้ากรณีเป็นผู้ชายนะคะถ้ากรณีเป็นผู้หญิงก็แบบกำลังวางแผนที่จะแบบแต่งงานกำลังจะย้ายบ้านไปอยู่ด้วยกันกับคู่ของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะซึ่งความรักที่เขามีให้กับคุณมันเป็นความรักที่มันเป็นความรักจริงๆเนาะแล้วก็เขาก็ยังมีความหวังว่าต่อให้ไม่ว่าจะมีการห่างกันไปของคุณกับเขาเช่นถ้าเขาย้ายงานแล้วมันต้องมีการห่างไม่ได้เจอคุณน่ะเขาก็ยังหวังว่าแบบจะยังได้ติดต่อยังได้พูดคุยกับคุณอยู่นะคะตรงนี้เนาะ ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าแอบชอบคุณเนาะแล้วก็แอบรู้สึกดีกับคุณมากๆจริงๆนะคะคนคนนี้เนาะซึ่งไพ่ Oracle ก็ บอกเหมือนกันว่าคนคนนี้ที่เขาแอบชอบคุณเขาอาจจะแต่งงานแล้วแบบแต่งงานมีครอบครัวแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็แต่เขาก็แอบชอบคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ว่าใครนะคะที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้เนาะ ไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ราศีธนู แล้วก็ราศีธนูขึ้นมาซ้ำเหมือนกันนะคะ มีเลข 8 23 เลข 9 อาจจะเป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะ พลังงานของเขานะคะ ได้ไพ่ Justice นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าอาจจะทำงานเป็นคนในเครื่องแบบ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมองอะไรที่มันแบบว่าตรงไปตรงมาเนาะ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าไม่ยุติธรรมตรงนั้นเนาะ แล้วก็ตัวเขาเองอาจจะทำงานแบบอยู่ในกระทรวงยุติธรรม เป็นผู้พิพากษาหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนาะ ซึ่งคุณกับเขาอ่ะ น่าจะรู้จักกันผ่านเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ตรงนี้นะ คนที่เขาแอบชอบคุณอยู่เนาะ โอเค เรามาดูกันว่าเขาเป็นใครนะคะ คนที่เขาแอบชอบคุณอยู่เนาะ ได้ไพ่6ไม้นะคะ ได้ไพ่4ถ้วย ได้ไพ่คิงดาบ แล้วก็ เดวิล ไพ่ตรงนี้ที่ขึ้นมามีชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ขึ้นมาด้วยนะ ตรงนี้นะ ตัวเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ คนคนนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานแบบเป็นระดับหัวหน้าเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะเลือกมากนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างที่จะหลงไหล ค่อนข้างที่จะชอบ ค่อนข้างที่จะมี passion กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่า คือคนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ แบบมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็มีคนต้องการเขา เพราะว่าด้วยความที่เขาอ่ะหน้าที่ตำแหน่งการงานดีประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเนาะ แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะสามารถเลือกได้ ก็จะมีคนมาให้เขาเลือกนู่นนี่นั่นแหละ แต่แอนมองว่าคือตัวเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะ ในตัวเลือกพวกนั้นที่แบบเข้ามาเนาะ เพราะว่าคนที่เขาสนใจก็คือคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมี passion แล้วก็ชอบคุณมากๆนะคะ คนคนนี้เนาะ ค่อนข้างหลงไหลนะ มากเลยนะคะ ซึ่งตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณได้นะคะ คนนี้เนาะ อาจจะแบบอายุ 35 อัพ ประสบความสำเร็จแล้ว มีผู้คนรายล้อมอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่แบบว่าดูเลือกเยอะ แล้วก็เหมือนเป็นคนแบบไม่ค่อยสนใจใครง่ายๆอะไรประมาณเนี้ย ได้เนาะ ตรงนี้นะคะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมเนาะว่าไพ่เนี่ยพอจะบอกอะไรเราได้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้เนาะ คือคนคนนี้เขาค่อนข้างมี passion กับคุณจริงๆนะ แล้วก็ตัวเขาเองอยากที่จะรู้จัก เขาตกหลุมรักคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ ตกหลุมรักในเสน่ห์ของคุณ ในความน่ารักของคุณนั่นแหละ แล้วก็ ตัวเขาเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือน กลัวว่าตัวเองจะดีไม่พอสำหรับคนอื่นอะไรประมาณนี้เขาก็เลยจะพยายามเหมือนแบบอัพตัวเองอยู่ตลอดเนาะให้ตัวเองแบบดีขึ้นดีขึ้นตลอดทั้งที่จริงๆตัวเขาเองค่อนข้างจะเพียบพร้อมในอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คนคนนี้เวลาเสพติดอะไรอ่ะจะเป็นแบบว่างมงายหรือว่าวุ่นวายอยู่กับสิ่งนั้นอ่ะอยู่ตลอดเวลาเนาะอย่างเช่นอย่างถ้าเขาแอบชอบคุณเขาก็จะวุ่นวายเรื่องคุณหมกมุ่นเรื่องคุณอยู่ตลอดว่าแบบคุณเป็นยังไงทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่ลักษณะเขาที่แสดงออกมันจะเป็นการแสดงออกที่มันนิ่งๆที่มันแบบว่า คุณจะไม่รู้ว่าเขาสนใจคุณอยู่แต่ถ้าเขาได้เห็นว่าคุณไปกับคนอื่นนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยทั้งที่ไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะเขาจะมีอาการหึงแล้วก็เป็นแบบหึงเงียบอ่ะคือ พอคุณคุยกับเขาเขาอาจจะแบบดูนิ่งๆเอ๊ะวันนี้ดูนิ่งๆแปลกๆทำไมไม่คุยกับเราเหมือนเดิมหรืออะไรประมาณเนี้ยมันเป็นอาการที่แบบเขาอาจจะแบบ เหมือนหงุดหงิดอยู่ข้างในแต่ว่าไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่ายังเป็นแค่แบบแอบชอบอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งตัวเขาเองอ่ะรอคอยนะทุกครั้งที่แบบว่าจะได้เจอคุณนะว่าจะได้เจอคุณไหมคุณจะไปมีคนอื่นมาชอบหรือเปล่าคุณมีเสน่ห์คุณดูดีแบบจะมีคนอื่นมาแย่งเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แอนมองว่าคนคนนี้ถ้าเขาแบบโอเคเขาพร้อมมาเขาจะเข้ามานะคะพูดคุยกับคุณเนาะเลยแบบตรงๆเนาะว่าแบบเขาชอบเขาสนใจคุณนะคะอยากที่จะศึกษาเพราะว่าดูตัวเขาอะค่อนข้างหมกมุ่นเรื่องคุณมากแล้วก็ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เนาะตรงนี้ถ้าเกิดคนนี้เข้ามาก็ลองแสดงความรู้สึกให้เขาดูแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณก็สนใจเขาเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะแอนมองว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงออกในด้านความรู้สึกให้กับคุณในเร็วๆนี้แหละว่าเขาชอบเขาสนใจเขาจะแสดงมันออกมาเขาจะพูดมันออกมานะคะว่าแบบเขาว่าแอบชอบคุณอยู่เนาะก็ถ้าเขาแสดงแล้วคุณสนใจเขาเหมือนกันก็ลองพูดคุยกันดูเนาะตรงนี้นะคะโอเคจบไปแล้วเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะก็คือกองน้องโดนัทของเราเนาะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาเนาะอาจจะอยู่ในราศีกุมราศีกุมราศีตุลนะคะคือเบิ้ลทุกกองเลยนะเนี่ยแบบราศีซ้ำมีเลข25เลข11เลข7นะคะจะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะตรงนี้เนาะพลังงานของคนที่แอบชอบคุณได้ไพ่6ดาบนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอาจจะเป็นคนทางไกลหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชีวิตมีการเดินทางอยู่ตลอดนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนไม่ได้อยู่ในจังหวัดเกิดของตัวเองเนาะเช่นเกิดเขาอาจจะเกิดแบบ เกิดยะลาแต่ว่ามาอยู่กรุงเทพหรืออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวเขาเองตอนเนี้ยอาจจะมีกำลังแบบว่ามีการแบบย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่าตัวเขาเองกำลังแบบว่ามองหา ที่ทำงานใหม่มองหาบ้านใหม่หรือว่ากำลังมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตเนาะแล้วก็ตัวเขาในบางคนตรงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่ซึ่งปัญหาที่เขากำลังเผชิญมันกำลังใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะคะปัญหาที่เขามีอยู่เนาะตรงนี้นะแต่แอนมองว่าเป็นคนแบบเป็นคนไกลอ่ะชีวิตแบบอาจจะต้องเดินทางแล้วคุณกับเขาอาจจะต้องแบบมีการเดินทางมาถึงจะได้เจอกันอ่ะนะคะประมาณนี้เนาะคนคนนี้นะคะที่เขาแอบชอบคุณอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับคนคนนี้เนาะว่าเขาเป็นใครนะคะ คือคนคนนี้อาจจะทำงานเป็นแบบเฉพาะทางได้นะคะอาจจะทำงานเป็นแบบพวกทำงานในโรงพยาบาลเป็นแพทย์เฉพาะทางหรืออะไรแบบนี้ได้เนาะแล้วก็คนคนนี้กับคุณน่ะมีการรู้จักกันมานานแล้วเป็นการรู้จักกันมาค่อนข้างยาวนานแล้วก็แอนมองว่าตัวเขาเองอ่ะเคยน่าจะพยายามเคย move on จากการชอบคุณไปแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จเขายังรู้สึกดีกับคุณแล้วก็ยังรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างในสเปคแบบที่เขาต้องการอยู่ตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะปล่อยความรู้สึกแอบชอบคุณน่ะให้หลุดออกไปได้เนาะตัวเขาเองอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มี passion อาจจะทำงานเป็นระดับหัวหน้าเนาะแล้วก็เป็นหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานเก่งทำงานเร็วชีวิตมีการเดินทางอยู่ตลอดนะคะคนคนนี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆด้วยเป็นคนแบบอารมณ์ขันอารมณ์ดีนะประมาณนี้เลยแล้วก็คุณกับเขาอ่ะมันมีการเจอกันอยู่ตลอดนะมันมีการวนเจอกันอยู่ตลอดซึ่งอาจจะผ่านเรื่องหน้าที่การงานซึ่งแอนมองว่าตอนนี้คุณกับคนคนนี้น่าจะมีการนิ่งกันไปแล้วแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะ แอนมองว่าอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เป็นใครเนาะเพราะว่าเขาก็เคยเข้ามาหาคุณแล้วแล้วก็มันมีการนิ่งกันไปเหมือนตัวเขาอาจจะเคยแสดงออกแล้วว่าเขาชอบคุณแต่ว่าตอนนี้มันมีการนิ่งกันไปแล้วแต่ตัวเขาเองไม่สามารถ move on จากความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้นะคะมันยังมีการคิดถึงคุณแล้วก็ยังมีการแบบว่าได้มาเจอกันอยู่อาจจะผ่านเรื่องหน้าที่การงานหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่คุณกับเขายังต้องมีร่วมกันอยู่นะแต่ว่าแอนมองว่าตัวคุณอ่ะค่อนข้างนิ่งนะคะแล้วเขาก็ดูแบบดูรู้ด้วยว่าคุณอ่ะนิ่งขึ้นมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่เขายังชอบคุณอยู่นะมันเลยทำให้เขาแบบไม่สามารถที่จะ move on จากคุณไปได้เพราะว่าความแอบชอบมันยังมีอยู่นะคะตรงนี้เนาะซึ่งคุณน่ะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกับเขาเนาะแล้วเขาก็แบบรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนคนอื่นเนาะที่แบบว่าเขาได้เจอนะคะตรงนี้เนาะเขาค่อนข้างแบบว่ารู้สึกแบบเวลาคุยกับคุณมันไม่ค่อย toxic เท่าไรมันรู้สึกแบบว่ามันโอเคเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีซึ่งเขาอะเคยมีการ move on จากคุณไปแล้วก็เหมือนไปเยียวยาหัวใจอยู่รอบหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอะด้วยความที่ มันไม่สามารถตัดกันได้ มันยังมีการเจอกันอยู่มันก็เลยทำให้เขาอะแฮงความรู้สึกไว้ แต่ว่าความรู้สึกจริงๆอะเขาก็ยังมีให้คุณอยู่ ก็คือยังชอบอยู่ แต่อาจจะแค่หยุดแสดงออกแค่นั้นเองเนาะ คนคนนี้นะคะ ซึ่งแอนมองว่าเขาก็จะยังมีการแบบอยากที่จะเข้ามาหาคุณอยู่เนาะ แล้วก็อยากที่จะลองพัฒนา แต่ว่าณตอนเนี้ยความรู้สึกของเขาอะคือมีชอบ แอบชอบ แต่แค่หยุดแสดงออกแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ตัวเขาเองอะถ้าเขาแบบมีการกลับเข้ามาแบบจริงจังแล้วหลังจากเนี้ย คือแอนมองว่าเขากำลังดูอยู่ว่าคุณมีใครหรือเปล่าตอนนี้ เหมือนเขากำลังมีการแอบส่องแอบสืบเรื่องราวของคุณอยู่ว่าคุณน่ะมีคนอื่นหรือเปล่า คุณคุยกับใครอยู่หรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเขามั่นใจแล้วว่าคุณไม่ได้คุยกับใคร แอนมองว่าเขาจะมีการกลับเข้ามาจีบคุณอีกรอบนึง เพราะคนแอบชอบคุณคนนี้เขาเคยเข้ามาแล้วเนาะ แต่ตอนนี้มันนิ่งๆกันไปแล้ว ซึ่งคุณก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมในสายตาเขา แล้วก็เป็นคนที่เขายังแบบว่ารู้สึกดี แล้วก็รู้สึกว่าคู่ควรกับเขาอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเขามีการเข้ามาก็ลองเปิดใจพูดคุยกันดูนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ นะ เพราะคนคนนี้เขาแอบชอบคุณมานานมากแล้วจริงๆนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือกองนี้นะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีไม่คุณก็เขาอาจจะเป็นราศีสิงห์ ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ ราศีตุลเนาะ แล้วก็มีราศีพฤษภนะคะ มีเลข 18 20 เลข 2 อาจจะเป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด หรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้เนาะ ตัวตนของเขาได้ไพ่8ดาบนะคะ คนคนนี้เป็นคนขี้กลัวนะคะ เป็นคน ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวเนาะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเผชิญกับปัญหาเท่าไหร่เนาะ คนที่เขาแอบชอบคุณนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองค่อนข้างมีปัญหารอบด้านอยู่ตลอด ชีวิตแบบจะเจอปัญหาอยู่ตลอดนะ คนคนนี้นะ ก็จริงๆอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนที่สิ้นหวังอ่ะอยู่ตลอดเวลานะ <laughs> คนคนนี้ที่เขาแอบชอบคุณ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้านะคะ ในการที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกมา เพราะว่าเหมือนที่บอก พอเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่สิ้นหวังอยู่ตลอดอ่ะ เขาก็จะไม่กล้าพูดว่าแบบเขาแอบชอบคุณ เขาสนใจคุณ เพราะว่าเขาก็จะกลัวว่าคุณจะปฏิเสธ แล้วสุดท้ายเหมือนเขาก็แบบ เหมือนก็ยิ่งสิ้นหวังไปกันใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ ที่แบบว่าแอบชอบคุณเนาะ มีไพ่ราศีสิงห์ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่แบบว่าชีวิตวุ่นวายตลอดจริงๆเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างทำงานหนักเหนื่อย อาจจะเคยมีเรื่องราวในชีวิตที่เกี่ยวกับความรักมาไม่ค่อยดี เป็นคนที่ค่อนข้างมีกำแพง ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองให้ใครได้รู้ง่ายๆว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงเนาะ ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้เนาะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเจอกันนี่แหละผ่านเรื่องการงานนะคะ ที่ต้องแบบดีลกัน คุณจะรู้ได้เลยคือคนคนนี้จะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ค่อนข้างลุยๆ เป็นคนตรงๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับเรื่องงานมากๆ ถ้าคุณเห็นเขาคุณจะรู้สึกว่าคนนี้บ้างานมาก ทำแต่งานแบบ แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างอดทนนะคะ แล้วก็หุ่นเขาอาจจะเป็นหุ่นนักกีฬานิดนึงนะ คนคนนี้เนาะ แต่จริงๆข้างในเขาแบบเป็นคนที่แบบ ค่อนข้าง เหมือนเป็นคนแบบโหยหาความรักความเมตตาประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชีวิตมีปัญหา ทำงานก็จะแบบว่ามีปัญหาต้องมาให้เขาแก้ตลอด แต่คือเขาเป็นคนเก่งนะ ในเรื่องของการงาน แล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของงานเนาะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างไว้ใจได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาเป็นคนทำบุญ เป็นคนใจบุญ เป็นคนใจกว้างเนาะ ชอบช่วยเหลือ แต่เวลาถึงคราวเขาทีไรอ่ะ จะไม่ค่อยมีใครช่วยนะ คนคนนี้ สุดท้ายเขาอาจจะต้องแบบทำด้วยตัวเอง แล้วก็คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดว่ามีใครมาช่วยงาน แล้วคนที่ช่วยงานเขาไม่สามารถทำงานได้ดีเท่าเขา เขาจะไม่ค่อยปล่อยงานนะ คนคนนี้ คือเขาจะแบกภาระทุกอย่างไว้กับตัวเอง มันเลยทำให้ชีวิตเขากลายเป็นคนแบบแปดดาบ คือแบบ มีปัญหาแล้วก็เอาเก็บไว้กับตัวเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบมาดูนะว่าจริงๆ คือมันก็มีคนช่วยได้เนาะ ซึ่งคนนี้เขาแอบชอบคุณ แล้วก็จะแอบชอบแบบนี้ต่อไป เพราะว่าเขาเป็นคนขี้กลัว เขาจะไม่เปิดเผยไปเลยว่าแบบเขาแอบชอบ เพราะเหมือนที่บอกคือเป็นคนที่กลัวความผิดหวังนะคะ ตรงนี้นะ ซึ่งคุณกับเขามันมีการดีลงาน มันมีการอะไรอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าลักษณะเขาจะแบบนิ่งๆอ่ะ คุณจะดูแบบไม่ออกหรอก แล้วก็จะรู้สึกว่าคนนี้เขาขยันทำงานจังเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ คนคนนี้นะ คือในความรู้สึกแอน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คือคนนี้อาจจะเป็นทอมได้นะคะ อาจจะเป็นคนแบบว่าเป็นเพศเดียวกันกับคุณได้นะ ในความรู้สึกเนาะ อาจจะเป็นทอมในที่ทำงานหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ที่ดูแบบลักษณะแบบห้าวๆหน่อย เป็นคนแบบเก่งๆ ทำงานเก่งๆ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเขามีความแบบรู้สึกดีให้กับคุณอยู่ แต่ว่าเขาเป็นคนไม่กล้าที่จะเปิดเผยออกไปนะ แล้วก็ตัวเขาเองค่อนข้างวิ่งหนีความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็คนคนนี้กับคุณน่ะ คือน่าจะมีความสัมพันธ์กันมาแบบยาวนาน แบบอาจจะเป็นคนในที่ทำงานหรือว่ารู้จักกันมาแบบว่าค่อนข้างเนิ่นนานนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณกับเขาได้มีการพูดคุยกันน่ะ เขาค่อนข้างคิดถึงนะคะ ช่วงเวลาที่คุณกับเขาแบบได้คุยกันเรื่องงานหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกแบบว่าค่อนข้างที่จะชอบคุณ รู้สึกแบบว่ารู้สึกตกหลุมรักคุณเนาะ แล้วก็ แบบทุกครั้งที่ได้เจออะมันมีความสุขแต่เหมือนที่บอกตัวเขาเองอะเป็นคนขี้กลัวคือกลัวไปทุกอย่างกลัวว่าแบบถ้าบอกแล้วว่าเขาแอบชอบคุณคุณจะไม่สนใจคุณจะหนีเนาะเขาก็เลยเป็นคนที่วิ่งหนีความรักมาตลอดคือต่อให้เขาชอบใครหรือว่าอะไรก็ตามเขาก็จะไม่บอกเขาก็จะหนีความรู้สึกของตัวเองอะค่ะตลอดเนาะ ซึ่งถ้าคุณได้รู้ว่าคุณจะเซอร์ไพรส์มากเนาะว่าคนคนเนี้ยว่าจริงเหรอแบบคนนี้เขาชอบคุณจริงเหรอเพราะว่าลักษณะของเขาเหมือนที่บอกเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครได้รู้เป็นคนขี้อายเป็นในบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็เพื่อนน้อยได้นะคะคนคนนี้เนาะแล้วก็ตัวเขาเองอะพอได้เจอคุณมันเป็นอะไรที่เหมือนเขาอบอุ่นเหมือนเขาเป็นเหมือนคุณน่ะเวลาคุยกับเขาเหมือนต่อให้คุยกันเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่เหมือนคุยแล้วอะทำให้เขารู้สึกแบบอบอุ่นทำให้เขาแบบเหมือนได้แบบมีเพื่อนหรือว่าแบบเหมือนได้อยู่กับคนที่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะลักษณะของเขานะคะ ซึ่งถ้าคุณพอจะรู้แบบพอจะรู้ว่าแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็ลองพูดคุยทำความรู้จักกับเขาดูนะคะคนคนนี้นะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเป็นคนขี้อายมากๆแล้วก็เป็นคนที่ขี้กลัว <laughs> มีกำแพงนะคะเขาอาจจะไม่บอกคุณง่ายๆด้วยซ้ำว่าเขาแบบแอบชอบคุณมานานหรือว่าแอบชอบคุณแบบ อยู่มานานแล้วหรืออะไรประมาณเนี้ยด้วยลักษณะของเขานะคะทั้ง9ไม้ทั้ง8ดาบชีวิตอาจจะผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วเขาอาจจะผ่านมาตัวคนเดียวอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้นะคะนะก็ต้องแบบค่อยๆลองดูกันไปเนาะก็จบไปแล้วนะคะทั้งหมดทั้ง4กองเนาะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบาย